ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสกุลคนสมองสุบอนมื้อนี้สิเดินทางไกลพี่น้องเอ้ยเดินทางไกลข้างแรกเขาบอกควันไปเลยนสิบอกควันจะพาลุยมื้อนี้พี่น้องบุญเท่งสุนลุยไปเลยเอการศเป็นจังได้เปลุ้นไปชมกันพี่น้องข้าลูกเงินตุกน้ำมันตุกน้ำมันว่าซะแล้วกาขีดกระ่ายเออ แม่แม่แม่เขาเอิ้นนี่แม่ยังแบบไม่ย่ายบ่หรือแม่เดี๋ยวไปส่งกันไม่ย่ายแม่ย่ายสุดนตัดข่าวแมนเฮาหน่ะบมกลับไปคนเดียวกับเสี่ยงปาบุญเท่งเผนไปเป็นหมู่เป็นหมู่อันนั้นเนาะเออเฮาขับรถเป็นจักสิได้บอกกันนถะนะแมนเฮ้าขับรถเด้แม่นเพราะว่าเพิ่นไปเหตุงานก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานเลี้ยงงัวเนาะแม่นไปทํางานมาแล้วเฮ้ากัดจักรยาได้บอกเรียังกันแะไรอ่ะแม่นพี่น้องครับ นั่งนั่งไปทำกันวันจ้ะไปคนเดียวห้วยเนาะมือใหม่แน่วันจ้าไปจะได้กลับไปลุนกันพี่น้องเอ้ไปตามทางเยสิตาไอเบิงอีพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางออกจากบ้านพี่น้องเอ้ว่าฟันบัหนาพี่น้องเอ้พี่น้องรถใหม่พี่น้องด้วยนำผักนำแรงเพื่อนเนาะวันจ้า นัสมกับบริยูเฮือนอยู่ซานเนาะเ <c oughs> ตือนเศร้ามากไปหาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยก็ได้ผลตอบรับมาดีอยู่เนาะวันซะแ,แเ,เอ,อาาฟซีเหม,ม,มืมอ,อมนกันตัวเอฟซีแบบนี้นเงิน่มีค่าของโมแมอือบริตัวดอกบริตัวพี่น้องเอ้ยพอทอพอเท้าข้ากันแป่ว่าได้เซ็งคารอบเปิดบุญแล้วแมนเปินเรนก็เลยันก็ไม่ได้ว่ายังตอบเปิร์นมาเอฟซีบางทันกะกับตัวงเอาอยัดหมดเท้าว่าโดเคเออ แต่งั่งกับมีสิมาออฟโรดหสันเออว่าไงก็ว่ากันหูเรื่องแล้ววันซะคุยกันแล้ววันซะเรื่องอันหลอกเรื่องดองเนาะแม่แ่จังได้เลยพี่น้องเอ้ยคนเอาเหตุเบียเหตุงานเมื่อยมันก็ต้องมีกำลังใจเหตุเนาะมันจังฉีนาแม่ตะว่นมันต้องมีแนวได้มีกำลังใจเหตุเป็นกับเรียนอยู่เพื่อนอยู่สานพี่น้องเอ้ย จะได้กลับไปหลุดไปชมกันตอนหนาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฮะก็จะออกแต่บ้านตอนนี้มาฮอดในเมืองเลรอพี่น้องเอ้ยกําลังเติมน้ำมันแล้วพี่น้องฮะก็ออกไปปั๊มเนาะตอนนี้มาฮอดในเมืองบรรยากาศอยู่ภายในรถพี่น้องเอ้ยเกินยักษ์เกินบาเทศอย่างเมื่อกี้ไงไก่หลุดม่ได้ไก่หลุดมาได้พี่น้องบุหรี่มันก็ได้ประตูใหญ่นะประตูนี่นเพราะว่า มันบรูดผมมีแนวลลอกอยู่แล้วเด้ตัวนี้มันก็ลลอกเองมันอยู่แล้วเด้กันเขาหลอกตัวนี้หลอกกันพวกกันขโมยกันนันกันนี่เด้วเวลา,เาออกจากรถเราไปน,นันไปนี่เขาก็จะหลอกไวเ้เลยบฟอนไปหลอ,อ,อ,อกไว้น้อบรรยากาศพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ช่วยเติมเลยพี่น้องเพราะว่าข้าขี่รถ ก็ไปคอยมาพี่น้องเ,เ,เอ้<า>อยจ<า>ะออข,ขี่ไปอนะไ,ไอรเนี่นเสียวได้่อยเออเสียวก็ขี่ไปทางในเมืองเนอะแมนที่อาข้ากับเกิร์ตข้าก็จะขามไปเลยต่ขอมาบุเงทิงแมน สิไปถ่ายบรรยากาศุ่งไาทุ่งนา้รเรื่องบรรยากาศการเกี่ยวเขาหน้าปังหน้าแรงพี่น้องเอ้ยห้เบิ่งอีกเนาะแต่ไรกับติดตามอับ z ้มไปดำเนินกันพี่น้องว่ามันจะเป็นทางไดเนาออนทางไปนี่ก็ประมาณร้อยกว่ากิโลผเละพี่น้องแต่ว่าคนขิดงอคนมีเมียไกลวันเพิคนออกรถง่ญ่ซะคนว่าขี่รถจักรมันลำบากคนว่า ยังปาปุนน้เะปุ่นบ่เดีวเตะแล้วเหมือนกายแลยบรุยังโรงงานเขาปุ่น้เนดีวเตะมาเอกไปเลยนียจอดแลนอมามกินต้มปลาคอใหญ่เราพี่น้อย ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปเมือบ้านพี่น้องเอ้ยผูห้หอนเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่ามันเริ่ม,มแดดจะได้ผื่นได้ไหมบ่นี่แล้ว,วก็น,นี่ได้เนาะอเออมนนันก็นเป็นระบบมันพี่น้งอ,องเอ้ยอ่ะสองจ้พอดีเนี่ก็ยังเย็นฉ่ำอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ขักขักขักลดในกระปูาเพื่นได้ไปเรื่องให้เออ ไม่ซื้อจะใช้เกาะรถเนี่ยเมืองทองทาบางทองบี่น้องเอ้ยเมืองทองบางทองคุณนะต่างเมืองต่างแข้งพี่น้องเอยเ้ยราคาเด็กบอกสิบสองทานผู้ส้มเนาะราคาสี่สิบสิบสองล้านบาทที่โทรพี่น้องสีง่สิบสองล้านพี่น้องเอย้ยล้านกับล้านกรีบเด้อพี่น้องเอย้ยเนาะโบแมนล้านบาทโบแมนล้านบาทหรือว่าล้านยังเด้อพี่น้องเอ้ย หลานบาทเนาะมันออกเลมโบว์ไปแล้วพี่น้องเอ้ย42หลานกีบเนาะพี่น้องเป็นเงินได้กับประมาณแสนกว่าบาทพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าเงินเหล้าฮะมันกําลังดิ่งลงมาซะละร้อยหนึ่งต่อสามสิบแปดพี่น้องเอ้ยหรือว่าหนึ่งกีบต่อแม่นบุ๊บวจักรวาลอะไรเขาเท่ากับโบว์จักคางเงินเขาเอิน หนึ่งหนึ่งบาทไทยเท่ากับประมาณสามสามร้อยแปดสิบกี่พี่น,นเอเลย่าตอนนี้่าเงินลาวตกแห้งเนาะแมน,แมนเพราะว่าลาวเขาเป็นประเทศน่อยพี่น้องเอ้ยกาอุตติเนาะเพราะว่าช่วนเป็นเป็นส่วงโควิดรัฐบาลเปิดกันยังกังกยอยู่เนะาะซาฮาเบิงข่าวเปิดกันยัง กำลังรีบขยายแมนเพิ่นยังปิดประเทศประเนได้เปิดเจ้าวันที่ได้ผู้เปิดสิเปิดนี่นักท่องเที่ยวเพิ่นบ่ทันได้หับเข้ามาหลายเนาะรละกามันก็บ่มีรายได้ครับประเทศพี่น้องเอ้ยจะได้กลับไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องน้องด่าพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้พ่อน้องด่าไทยกิปต่อไปในเด้อเนาะ ได้ที่เขมา,ามาติดตามมับช้มพี่น้องอตอนนี้ก็มางหอนบานบนทางเดือนแต่เขาเพิ่มสิบบริเวรพี่น้องเอย้ยเพราะว่าตอนนี้มันก็เซ็ตสวยแล้วเนาะข้ามมาบนเลยพี่น้องกันได้เนี่ยอยู่น่ากินจากเซแวียผาคาแม่พี่น้องเอย้ยแต่ตอนนี้คือสิบบริเวรเนาะเพราะว่ามันก็สวยแล้วพี่น้องเอย้ยอย่างหนึ่งคาแม่ก็คือสิบบริยูผนไปหาของขายพี่น้องเนี่ยครับ เมือ่อวานนี่ก็มาปักช่องออออกับแม่อน,อน้องเดือนกับพ่อพึ่งอยู่ตลาดพึ่งมาขายจิโร่พี่น้องเอ้ยคือคลิปที่ผ่านมาเนาะเขาไปเบิ่งได้เนาะอันผู้ใดอยากเห็นแม่แม่พ่อน้องเดือนเนาะแม่มาอยู่พากินพักถึงท้องทรายแม่มาอยู่ใก่โตเมืองพี่น้องเอ้ยราคาใส่ใจ่ัดบลายค่ารายได้บัรโบมี่พี่น้องแม่พ่อน้องเดือนก่ะแม่ค่าใส้นจ่ายร้ายพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าอนนี้จังหวะพากินพากินได้อันนี้มีแต์พาขายซื้อมีแต่ซื้อกิน น้แ да ม่นหน้ามพายซื้อบดน้ำมก็ใช่น้าปลาเสียเดี๋ยวมันเป็นงานอถือไล่อะล่ะแมอยู่ใกล้ตัวเมืองค่าค้องสีบกับสูงพี่น้องเอ้ยค่ารายได้ผัดบุ๊มเอนแม่คนต้งเดือนกับบุริมีแม่คนมีความผูกยังนอกพี่น้องมีแต่ค่าขายมันซะรายได้ไปวันวันบุพเพจีได้เก็บแต่กำนอกพี่น้องเอ้ยกินยังฉีบบพเพเนาะ เพิ่นกะเมื่อเห็ดหน้าแรงพี่น้องจ้าเพิ่นเกี่ยวเขาแล,ล้วหรือยังนอปันเดี่ยวจ้าเพิ่นได้เกี่ยวหรลลือยังเขาก็บพื่อนเดทามเพิ่นผู้แหล่ผัดเกี่ยวผูแหล่จะชิมว่าซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาคาดเจี๊อวว่านนี่กับพื่อน้องเดือกกับเอาซอยเพิ่นเลยกับเพิ่นกายเมื่อกินเนยที่เมยน้องเดือนนั้นถ่ายคลิปแบบเชี่ยวขีดเจี๊ยวล,ลงหมู่บ้านเนาะ ได้จากทขมันอะไรพี่น้องเมือ่อเนาะตอนนี้ก็ดุี่ต่อพี่น้องเอ้ยยังประธานวิทย์บานยังผ่านยังอีกหลายบ้านพี่น้องตองนี้ก็ผัดไปหอด้วยก็ะสีไายให้เบิ้งอีกนะพี่น้อง,องออตอนนี้ก็มาหอดเซ่เลยพี่น้องเอ้ยมาหอดเซ่หอดเซ่หอดบักคอ,อยไลย่มันไล่ลง ไม่แต่เบรกรับอันนี้เท่าไรแมนคันเล็กหรือเปล่าเเล็กมันต้องเหยียบมั้งเดี๋ยวจะเบรกก็ขาดพวกปุ่กกันเพราะว่าตอนนี้น้ำกับบอายพี่น้องเอ้ยหนาหนี้เขาก็สิบบริแลนบักเนาะสังเกตพี่น้องทั้งลุ่มพูนก็สิราค่าได้เนาะตั้งว่าไปรุ่นก็โดนราคาบักที่ท่าไดพี่น้องขาขามสะพานนี่เนาะมีโครงการพี่น้องเอ้ยว่าสิเฮ็ดครัว Để này, mẹ tại sao có bố hiến Ờ, hiến như thằng của phía nóng hiến thằng Chắc vì đây, chắc đây xin ở phía ơi Bừng sông xong... Nằm xin thằng với bớt là Hướn Phía nóng ơi mà hoạt bác lẽ ở này cả ừ, đây hồi, nó Bừng Thật ra là gì xe định เก็บยี่สิบเออเก็บยีแล้วอันนี้มาหลุนคาบักขึ้น้องเอ้ยไเาะิมหาพัน0้ด้าพันชิมหาพันพี่น้องเกือบหอดเศ้าไปกับสามสิบถังเหล่ี่เดนมาคอยไปใลยเด็กหนึ่งคอยเดี๋ยวผมใส่ที่เออแบบเเตรียมพร้อมสิออกมจากใส่ ใส่เล็กนึงเลยท่ากระใส่เลยใส่เล็กน,งกกนึงพี่น้องเอ้ยในหน้าไปใส่เล็กนึงเลยาะว่าทางมันสั้นพี่น้องเอ้ยต้องเตือนเขาใส่เล็กก็ดไปขึ้นไปปฏิรถจีด,ดับกลางทางเลยอุ้ยอันตรายพี่น้องเอ้ยอุ้ยเงินบบกควันบันหน้าพี่น้องเป็นปึกเป็นปึก,ปปกมีแต่ใบดอลล่าเงินเงแบบินใบ,บนี้คือบเปลี่ยนเนี่ยน,บบนี่มันขาดเนี่ยให้เจ้าเอาใบใหม่ให้บุได้บ่ สามสิบได้นะเปลี่ยนในใบนี่ขาดเป็นขาดเนาะเป็นขาดซื้อย่างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอบใจร้ายไปมาในกระชิลุยขึ้นพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะขึ้นบ่อรถสามสิแมนลุ้นกันว่าจะขึ้นบ่อรถ รถใหม่พี่นังรถใหม่น้องวัวกับซิเบิง์นได้คิดอย,ยนะู่เนาะแมนใหม่สถาการณ์ขึ้นเซ่ที่ไทยไายเป็นี่กรับเพื่อนนองัวกับซิเบิรงก็เออสิกลามาน้ำพัวแน่บาทนี่ก็ได้ข่อยได้เออข่อยเออเออนิ่มนิ่มนิ่มพักแป๊บพักแป๊บไปลุกขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นขึ้นพี่น้องเอ้ยสำนี่ทำใบหายห่วงเอ้ยขึ้นที่บัวบุ้งเท่งขึ้นชัดเร็วเร็วพี่น้องเอ้ย ผักปนยังพี่น้องเอ้ยสัตว์เดืดตัวบ้านน้องมวยบอกว่ามาหนั่มคนน้องเดือนนี่บปวดไอขึ้นพี่น้องเอ้ยเซ่ยจังนี่ขนาดรวยก็ยังถึงก็ได้อะโอ้ยเนาะเออเหล็กว่ามันเบาสั้นมันก็สั้นเตื่นก็ได้ขนาดเหล็กหนึ่งยังถือถือถือเยียบบาปนี่พี่น้องเอ้ยจะได้ก็ผักก้นไหลก้นแท้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะดีด้วยเลยเนาะจะได้ก็บอกผิดก็ขอโทษบอกโิดขออภัยพี่น้องเอ้ยถ่านหมากถ่านยังถ่าก้นไหลก้นแท้พี่น้อง ไนคล้องเงินกับสาวหรืงงเอเ <c oughs> ปล่าลุงเงยมากสบายๆไปตอนแรกกับไปรุ่นกันอยู่พูดอีกพี่น้องโอ้ยชิได้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งพี่น้องตอนนี้เบิ่งกสวัสดีไปก่อนพี่น้องครับสบายดี